สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven นะคะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศกินอาหารอินเดียบ้าง เป็นร้านอาหารอินเดียที่ได้ยินชื่อว่ามีคนมากินเยอะ ทั้งฝรั่งทั้งคนไทย วันนี้ไม่ได้มาเดียวนะคะ มากับ blogger เพื่อน blogger เนี่ยที่อยู่ใน blog แก๊งอีกสามคน คนหนึ่งก็คือคนนี้
สวัสดีค่ะ
คนนี้นะคะพี่เต้ยสาวไกด์ใจซื่อนะคะ ทั้งกินทั้งเที่ยวต้องคนนี้เลย
ฉันดูอ้วนมาก
ไม่อ้วนเลยที่คิดเยอะ ส่วนอีกสองคนเนี่ยเขาขอสงวนหน้าตาบอกว่าเป็นคนขี้อายนะคะ แต่ว่าเป็น blogger ทางสายการ์ตูน เอ๊ะ มีอะไรมา มาดูอาหารอินเดียร้านนี้กัน ร้านอินเดียร้านนี้อยู่เจริญนคร สิบเจ็ด นะคะ อยู่ริมถนนเลย ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในร้าน เป็นร้านอาหารอินเดียอย่างนี้ บ้านๆนี่แหละ แต่ว่า ได้ข่าวว่าอร่อยมากนะคะ อ่า งั้นเรามาดูอาหารบนโต๊ะก่อนปึ๊บ อันนี้คือที่สั่งมา มีเท่านี้
สำหรับสี่คน
สำหรับสี่คน จริงๆบุ๊งกินคนเดียวก็หมดนะ พูดเลย โอเค มาดูจานแรกนะคะ อันนี้แนะนำโดยคุณ ชิริวว่ามา
อันไหนครับ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นแกงแกะใส่เครื่องเทศ
นี่เดี๋ยวตักให้ดู
หอมมากมีเครื่องเทศหลากหลาย
นี่ค่ะเนื้อแกะอยู่ตรงนี้นะ
โชคดีเรากินแกะได้กันทุกคนเนาะ
ถูก นี่ค่ะ เป็นแกงเนื้อแกะนะคะ หอม มี มีความเข้มข้นของเครื่องเทศ จานต่อมา คือ อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือแกงไก่ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
ไก่
ชิคเก้นกุรุมา
อ๋อนี่ไง เนื้อไก่ยังมีความแดงอยู่ ก็คือไก่ที่เขาเอาไปหมัก เครื่องเทศอินเดีย
อ่าใช่
ใช่ปะ
แล้วอินเดียก็จะกินอย่างเงี้ยไก่เนื้อเป็นก้อนๆ
ใช่
แล้วก็เป็นไก่ย่างก่อนจะเอาไปแกง
น่ากินเนาะ เออ อันนี้
แกงถั่ว
จานเด็ด เอาอันนี้ก่อน เพราะว่ากุ้งมันตัวใหญ่มาก
อ๋ออันนี้
จะให้ดูว่ามันตัวใหญ่ขนาดนี้ กุ้งตัวใหญ่มาก
แต่เขาบอกแต่ชิริวบอกว่าแล้วแต่วันถ้า
กินก่อน
อ๋อแล้วแต่วัน
ถ้าได้ใช้กุ้งเล็กก็จะหลายตัวหน่อย
ถ้าเกิดกุ้งตัวเล็กก็จะได้หลายตัว
อันนี้กุ้งตัวใหญ่มาก คือตัวขนาดเท่าชาม
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูเทียบกับมือบุ๊ง เทียบกับนิ้วบุ๊ง again again
อ่าอันนี้มัสซาลากุ้งนะครับ
อันนี้มาซาลากุ้งนะคะ ก็ต่อมาอันนี้ request โดยบุ๊งเอง บุ๊งชอบกินแกงถั่ว อันนี้เป็นแกงถั่วรวม ก็จะมีถั่วหลายชนิด มีถั่วดำด้วยคือถูกต้องที่สุด
ถั่วดำถั่วเหลือง
ใช่ อันนี้ก็ request โดยบุ๊งอีกเช่นกัน ทำไมเรากิน ทำไมเราเรา request สายอันจังเลยอ่ะ
มาหลัง request เยอะ
อุ้ยมีมีแฟนเพจว่าร้านนี้อร่อยมาก เอาถูกต้องค่ะ
อ่า
แสดงว่ารู้จริง รู้จริง อันนี้ค่ะ มาแระนี่เราอยากกินชีสก็เลยสั่งพาเนียมาคานี่ไป ตัวนี้ปึ๊บ อะไรคะ
ข้าว saffron
saffron ไหนมีช้อนคนไหนไม่เลอะไหมขอยืม
อ่าก็คือข้าวหุงกับหญ้าฝรั่นนะครับ อันนี้ก็จะเห็นหญ้าฝรั่นเป็น
นี่นี่นี่สีแดงๆนี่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 ตัดเล็บยัง
ชิ้นๆเลยเห็นไหมเห็นไหม ตัดแล้ว
โอเค
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็เอาเล็บมาชี้
ไม่ได้จิ้ม
อ๋อ อันนี้นะคะ สีแดงๆนี่คือหญ้า saffron หญ้าฝรั่นซึ่งเป็นเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลกถูกต้อง
อืม เครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลก
มา อันนี้กินอินเดียขาด naan ไม่ได้ อันนี้เป็น naan เป็น plain naan นะคะ plain naan ก็วางสักพักหนึ่งเราจะต้องรีบกินนะ อันนี้น่ากินที่สุดในโลกเลย
ใช่ค่ะมันคือเหนียว
นี่นี่ อันนี้อะไรคะ
naan ชีส
นี่ชีสเหรอ
อืม
เหรอ ไม่ใช่กระเทียมเหรอ
ชีสหรือกระเทียมอ่ะ
อันนี้กระเทียม
ไม่แน่ใจ
กระเทียมค่ะ
กระเทียมเนาะ
นี่เห็นกระเทียมไหม เดี๋ยวรอนะจริงๆมี naan ชีสยังไม่มาใช่ไหมน้อง ชีสนานชีสจะไม่มาใช่ปะ มายังถ้ามาจะไลฟ์เลยถ้าไม่ไลฟ์ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
เอาไว้ก่อนไหม
เออ
ไม่ทันก็ไม่เป็นไรอันนี้นะคะนี่คืออินเดียพี่เต้ยหิวยัง
อยู่ว่า
หิวมากหนูหิวกว่าอีกตายละ
มาเรากินกันเถอะ
เดี๋ยวไม่มาโอเคงั้นเดี๋ยวเรากินละ กำลังทำอยู่งั้นไม่เป็นไรไปไปไปละบ๊ายบายไปกินแล้วนะ
ค่ะ บ๊ายบาย